มิตรหมายถึงอะไร มิตรหมายถึง ผู้มีไมตรีต่อกัน มีความหวังดี ปรารถนาดีต่อกัน โดยใจความก็ได้แก่ บุคคลผู้เป็นเพื่อน ผู้คบหาสมาคม ผู้ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และคบกันเป็นประจำนั่นเอง สวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะพาท่านผู้ฟังทุกท่าน มารู้จัก กับธรรมะ ธรรมะกับชีวิตประจำวัน คนแบบไหนที่ไม่ควรคบ คนแบบไหนที่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ไม่ให้คบ จะพาตัวเองนั้นเสียหาย การมีมิตรนั้น ดังคำที่ท่านบอกว่า มิตรหมายถึงผู้มีไมตรีต่อกัน มีความหวังดีและมีความปรารถนาดีต่อกันนั้น โดยใจความ ได้แก่บุคคลผู้เป็นเพื่อนกัน ผู้คบหาสมาคมเป็นประจำนั่นเอง มิตรเป็นผู้ช่วยเหลือ ยามที่เรานั้นตกอับ แต่มิตรนั้นก็อาจจะเป็นผู้ทำร้าย มิตรได้เช่นกัน ฉะนั้นแล้ว เมื่อให้บุคคลเลือกคบมิตร เราจะต้องคบให้ถูกต้อง ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด สิงคาละสูตร ทีคานิกาย ปาติวรรค พระพุทธองค์ทรงแสดงลักษณะของมิตรไว้สองประเภท สำหรับมิตรที่พระพุทธองค์ท่านทรงแสดงไว้สองประเภทนั่นก็คือ หนึ่ง มิตรปฏิรูป มิตรเทียมที่ไม่ควรคบ และ สุหทมิตร มิตรแท้ที่ควรคบ คำว่ามิตรปฏิรูป หรือ มิตรปฏิรูปหมายถึง คนเทียมมิตร คนที่เพิ่งทราบว่าเป็นศัตรูผู้มาในร่างของมิตร หรือเรียกว่า อมิตร คือมิตรเทียมผู้ไม่ใช่มิตรแท้ ซึ่งไม่ควรคบ มีสี่จำพวก ได้แก่ หนึ่ง คนปอกลอก สอง คนดีแต่พูด สาม คนหัวประจบ สี่ คนชักชวนไปในทางชิบหาย แต่ละพวกนั้น ท่านจำแนกลักษณะเฉพาะ หรือ ลักษณะเด่นไว้สี่ลักษณะดังนี้ ลักษณะของคนปอกลอกสี่ประการ หนึ่ง พวกที่คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว พวกนี้มีเยอะแยะ มีทุกบ้านทุกเมือง สอง เสียให้น้อย คิดให้ได้มาก สาม เมื่อมีภัยแก่ตัวจึงรับจิตของเพื่อน สี่ คบเพื่อนเพราะเห็นผลประโยชน์ของตัวเอง คนปอกลอกเรียกตามศัพท์บาลีว่า อัญญทันทุหะ อัญญทันทุหะ หรือ หรชนะ หมายถึง คนที่ขนเอาของเพื่อนไปฝ่ายเดียวนั่นเอง มีลักษณะเด่นสี่ประการก็คือ คิดเอาแต่ได้ฝ่ายเดียว คนพวกนี้เป็นคนที่มีนิสัยหนักไปทางเห็นแก่ตัว มิได้คิดถึงผลประโยชน์ของผู้อื่น ว่าจะได้รับความเสียหาย เพราะการกระทำของตนเองแม้แต่อย่างใด และหนำซ้ำ ยังเห็นแก่ความคิดของตัวเอง ตัวเองนั้นทำอะไรก็ถูกเสมอ แต่คนอื่นทำอะไรก็ผิด คิดแต่ได้ไม่ยอมเสีย และประเภทต่อมาก็คือ เสียให้น้อย คิดเอาให้มาก นี่ก็มีทั่วไป หรือยอมเสียให้น้อย โดยหวังจะเอาให้มาก ก็หมายถึง การเป็นคนที่เรียกว่ารู้มาก คือเป็นคนที่เอาเปรียบ โดยคบกับใคร ก็มักจะไม่ยอมขาดทุน คือจะต้องได้อยู่ฝ่ายเดียว และประเภทต่อมาก็คือ มีภัยแก่ตัว จึงรับทำกิจของเพื่อน คนประเภทนี้หมายถึง เป็นคนประเภทที่พอมองเห็นว่า เพื่อนพอจะช่วยให้พ้นจากความเดือดร้อนได้ ก็จะรีบเข้าทำการ ประจบเอาใจ ให้เพื่อนนั้นช่วยตัวเองพ้นจากความเดือดร้อนนั้นทันที ต่อมา คบเพื่อนเพราะเห็นผลประโยชน์ของตัวเอง คนประเภทนี้มีเยอะแยะ และคนประเภทนี้ ความหมายเป็นคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์ที่ได้จากเพื่อน เช่นได้กำลังทรัพย์ กำลังกาย และกำลังความคิด จึงเข้ามาคบหาสมาคมด้วย และส่วนลักษณะของคนดี แต่ พูดสี่ประการนั้น คนที่ดีแต่พูด ลักษณะมีสี่ประการดังนี้ หนึ่ง เก็บเอาของ ล่วงแล้วมาปราศัย สอง อ้างเอาของที่ยังไม่มีมาปราศัย สาม สงเคราะห์ด้วยสิ่งหาประโยชน์มิได้ สี่ ออกปากพึงมิได้ คนดีแต่พูด เรียกตามศัพท์บาลีว่า ปจีประมะ ผู้มีวาจาเป็นอย่างยิ่ง หมายถึง คนที่ชอบแต่พูดโอ้อวดให้เพื่อนศรัทธาเชื่อมั่น ในตนอย่างนั้นอย่างนี้แต่ทำไม่ได้ตามที่พูดสักอย่าง เพราะไม่มีความตั้งใจที่จะลงมือทำ ลักษณะเด่นสี่ประการคือ หนึ่ง เก็บเอาของล่วงแล้วมาปราศัย หมายถึงเป็นคนที่ชอบเก็บเอาเรื่องในอดีตที่ผ่านมา โดยที่แก้ไขไม่ได้ มาพูดทบทวนให้เพื่อนรำลึกถึงความหลังที่เคยร่วมกันทำมา หรือ รำเลิกบุญคุณกับเพื่อน ต่อมา อ้างเอาของที่ยังไม่มีมาปราศัย หมายถึง ชอบให้ความหวังแก่เพื่อน โดยยกเอาเรื่องอนาคตที่เป็นไปไม่ได้ หรือเป็นความฝันอย่างเลื่อนลอยมาพูดให้เพื่อนฟังไปวันๆ ต่อมาคือสงเคราะห์ด้วยสิ่งหาประโยชน์มิได้ นั่นก็หมายถึง เวลาจะช่วยเพื่อนทั้งทีก็ช่วยเสียมิได้ เอาของที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์มาช่วยเพื่อน ออกปากพึงมิได้หมายถึง เวลาเพื่อนประสบทุกข์ภัย ออกปากขอให้ช่วยเหลือ ก็จะอ้างเหตุขัดข้องอย่างโน้นอย่างนี้ไปเรื่อย โดยไม่มีความจริงใจที่จะช่วยเหลือเลย ลักษณะของคนหัวประจบสี่ประการ หนึ่ง จะทำชั่วก็คล้อยตาม สอง จะทำดีก็คล้อยตาม สาม ต่อหน้าว่าสรรเสริญ สี่ ลับหลังตั้งนินทา คนหัวประจบเรียกตามศัพท์บาลีว่า อนุปิยภานี ผู้มีปกติพูดพลอยคอยตามให้รัก หมายถึงคนที่เอาใจ หรือตามใจเพื่อนทุกอย่างโดยปราศจากความจริงใจ และมีความเป็นคน หน้าไหว้หลังหลอกอย่างแท้จริง มีลักษณะเด่นสี่ประการ โดยสองลักษณะแรกคือ จะทำชั่วก็คล้อยตาม จะทำดีก็คล้อยตามหมายถึงว่า เมื่อเพื่อนนั้นจะทำอะไรดีหรือชั่วก็ตาม ก็จะเออเออหมกไปด้วยเข้ากับลักษณะที่ว่า ขุนพลพลอยพยัคฆ์ ซึ่งส่อให้เห็นถึงความเป็นคนโลเล ไม่เอาธุระการงานของใครอย่างจริงจัง ผู้มีเพื่อนชนิดนี้ต้องระวังให้มาก เพราะเป็นคนที่พึ่งพาไม่ได้เลย ส่วนสองลักษณะหลังคือ ต่อหน้าว่าสรรเสริญ ลับหลังตั้งนินทา ลักษณะนี้ คิดว่าท่านผู้ฟังทุกท่านคงจะเจอทุกวัน มีอยู่ทุกที่ มีอยู่ทุกบ้าน แม้กระทั่งผู้จัดทำเองก็เจอทุกวันเหมือนกัน เป็นเพื่อนที่มีลักษณะกลับกอก ซึ่งตรงต่อคำพังเพยที่ว่า คนหน้าไหว้หลังหลอก สามารถบอกได้ว่าเป็นศัตรูเลยทีเดียว โดยเวลาอยู่ต่อหน้า ก็ยกแต่ความดีของเพื่อนขึ้นพูดสรรเสริญ แต่ไม่ได้มีความจริงใจ ดังคำพูด ครั้นพอไป ลับหลังก็ขุดเอาแต่เรื่องไม่ดีของเพื่อน ซึ่งจริงบ้าง ไม่จริงบ้าง ไปนินทาว่าร้ายเขา ลักษณะของคนชักชวนไปในทางชิบหายสี่ประการ หนึ่ง ชวนดื่มน้ำเมา สอง ชวนเที่ยวกลางคืน สาม ชักชวนให้มั่วเมาในการเล่น สี่ ชักชวนให้เล่นการพนัน คนชักชวนในทางชิบหาย หรือเรียกสั้นๆว่า คนชวนชิบหาย เรียกตามศัพท์ภาษาบาลีว่า อาปาย สหายะ เพื่อนผู้ชวนสู่อบายมุข หมายถึงคนชั่วที่มีอิทธิพลเหนือเพื่อน โดยสามารถชักนำเพื่อนให้ประพฤติชั่วตามตนได้ ซึ่งในที่นี้ท่านแสดงลักษณะที่เด่นไว้สี่ประการก็คือ คอยเป็นเพื่อนดื่ม คอยเป็นเพื่อนเที่ยวกลางคืน คอยเป็นเพื่อนเที่ยวดูแล และการแสดงต่างๆ และคอยเป็นเพื่อนเล่นการพนัน อันหนึ่งลักษณะคนชักชวนในทางชิบหายตรงกับคำกล่าวที่ว่า เช้าหา เย็นเฮ ค่ำเส ดึกสาง สว่างซ้ำ และท่านจัดว่าเป็นเพื่อนที่ก่อให้เกิดความเสียหาย คือมีโทษร้ายแรงต่อผู้คบมากที่สุด เพราะสามารถชักจูงผู้คนมีความประพฤติชั่วมัวเมาได้ อย่างครบวงจรเลยทีเดียว อบายมุขทั้งหลาย ที่เขาได้ชักชวนอย่าคบวงจรหรือความชั่วร้ายทั้งหมดดังนั้น ผู้หวังความเจริญ ควรหลีกเลี่ยงคนประเภทนี้ และนี่ก็คือ บุคคลจะเรียกว่าเป็นบุคคลสี่ประเภท ที่พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้ ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด ที่หลีกเลี่ยงไม่ให้คบ